อ๋อ
この温泉本当に最高です。
บ่อน้ำพุร้อนนี่ดีที่สุดเลย แม้แต่แชมพูและสบู่เหลวก็ยังมีกลิ่นหอม
置いてあるシャンプーもボディーソープもいい匂いで。
こだわるところはとことんこだわる。
เธอต้องใส่ใจรายละเอียดนั่นคือกฎของฉัน
それが俺のポリシーだからな。まあまだまだ改善できるとこは改善していきたいけどな。
แต่ฉันรู้ว่ายังมีพื้นที่ให้ปรับปรุงอีกมากฮะ
だから
ดังนั้นอย่าลังเลนะที่จะแจ้งให้ฉันทราบว่าเธอคิดอะไรได้นะ
何か気になることがあったら遠慮なく言ってくれ。
気になることですか？
มันไม่ใช่การปรับปรุง
改善点とかじゃないんですけど、
โดยตัวของมันเองแต่มีบางอย่างที่ฉันสงสัยอยู่
一つだけ。リムルさんはどうしてここに？
คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
当然のように女湯にいますけど。
คุณริมูรุที่นี่มันห้องอาบน้ำของผู้หญิงนะ เอ๊ะ
それは
เอโตคือว่าเรื่องนั้น
俺はスライムだからな。
ฉันเป็นสลามนะ ก็ฉันเป็นสลามไงฉันไม่ใช่ชายเดี๋ยวหญิงดังนั้นฉันสามารถใช้อาบน้ำได้ทั้งสองแบบใช่ไหมล่ะ
男でも女でもないんだよ。だから問題なし
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
そこはこだわらないんですね。
ฉันเดาว่านั่นเป็นสิ่งเล็กน้อยที่คุณไม่ได้สนใจโดยปกติสินะ <laughs> ริมูรุโดนจับได้
告、特定個体の能力の一時的上昇を確認しました。
<laughs> ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว
なりました。
ซึ่ง part นี้เราจะไปตามหาของที่จะเอาไปใช้เยี่ยมเยียนเมืองของ ดาวโก้กันนะครับ
能力の上昇率を開示しました。
ไปลุยกันเลยดีกว่า
よし、出発だ。
ก็นะ ก็มันเป็นด่านเดิมอะ่ะ ก็คงต้อง
探索開始だ。
เล่นแบบรวดเร็ว เพราะว่ามันหาของได้ไม่กี่อย่างเอง
告、
ใช่ไหมโอ้ยตัวนี้อีก
接敵を確認しました。
หลบไม่ทัน ธาตุแสงต้องเจอธาตุมืด ไปเลยคอสอีสเตอร์
消し飛べ。
นี่แล้วก็อันนี้เลยปาบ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  ปาบ
切り裂け。
นี่แล้วก็อันนี้ต่อ โอ้ชิออนอันนี้ต่อสวยครับ
うりゃ、切り裂け。
นี่แน่แล้วก็นี่ หนอนย่าง
この調子でガンガン行くぞ。
ไหนได้ผลไม้แสนหวังมาชิ้นหนึ่งแล้ว
お、
ต้องตามหา 3ชิ้น
なんだこれ。
อิช
資源の足しにするか。
リムル様、お帰りなさいませ。
ยินดีต้อนรับครับท่านริมูรุ
お酒の材料集めはいかがでしたか？
การเก็บเกี่ยวส่วนผสมของคุณเป็นไงบ้างครับ
ああ、ベスター、
เยี่ยมเลยเวสต้าฉันจัดการเก็บมาได้เป็นตันเลยล่ะ
いろいろ集めてきたよ。これを機に新しい酒も作ってみようと思う。
และคิดว่าเราสามารถใช้มันเพื่อสร้างเหล้าใหม่ได้นะ
必要であれば私の方で対応しますので、
หากจำเป็นผมจะสนับสนุนคุณครับ ดังนั้นโปรดสั่งเมื่อคุณพร้อม
いつでもご命令ください。
ありがとう。
ขอบคุณนะ
これでドワルゴンへの贈答品はなんとかなりそうだ。
ดูเหมือนว่าเราจะมีของขวัญให้ดาวโก้แล้วฮะ 1 สัปดาห์ต่อมา
リムル様、
ท่านริมูรุ
ドアルゴンに旅立つ支度が整いました。
การจัดเตรียมการเดินทางไปยังดากอนได้พอได้เสร็จสิ้นแล้วครับ
わかった、行こう。
โอเค งั้นก็ออกเดินทางกันเถอะ
今回ドアルゴンへ同行してもらうのは、
ดูนะชีออนแล้วก็ซูเมเระจะมาด้วยกับฉันเพื่อไปยัง
俺のサポートをしてもらうシュナとシオンにスミレ。
ดากอน เพื่อให้การสนับสนุนนะ
警備として
กอบตะและเหล่าผู้ขี่กอบลินไรเดอร์เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยของเรา
ゴブタとゴブリンライダーたち。秘境を兼ねて
ไคจิน
カイジンと
กราฟ
ガルム、ドルド、
ดอบและก็มิด
ミルドのドワーフ3 兄弟だ。
ได้ไปเยี่ยมบ้านเกิดของพวกเขาด้วย
ベスターはまだ帰れるだけの成果を出していないと留守番を申し出ていた。
เวสตาบอกว่าเขายังไม่ได้สิทธิ์ที่จะกลับบ้านดังนั้นเขาจึงอยู่ที่นี่ต่อ โอ้เวสตาเพื่อนน่าสงสาร ยังไม่มีสิทธิ์กลับบ้าน1 ชั่วโมงต่อมา
いつでも出発できます。
เราสามารถออกเดินทางได้ทันทีเมื่อคุณพร้อมครับ
うむ。
旦那のおかげで
เราสามารถกลับบ้านได้แล้วฮะ
祖国に帰れます。
ขอบคุณนะ
本当にありがてえ話で。
ผมซาบซึ้งจริงๆ
本当ですよ。
ใช่แล้วใช่ไหมล่ะพวกนาย
なあ、お前たち。まったくでさ。
ขอบคุณจริงๆครับ
うん、うん。そう言ってもらえると俺も嬉しいよ。
ฉันก็ดีใจนะที่ได้ยินพวกนายพูดแบบนั้นน่ะ
この国はお前たちがいたからここまで立派になったんだ。
ประเทศของเราเป็นที่ความก้าวหน้าของเราได้ก็เพราะความช่วยเหลือของพวกนายแหละนะ
そう言ってもらえると
การที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้ทำให้หัวใจช่างฝีมือของผมพองโตด้วยความภาคภูมิใจเลยฮะ
職人冥利に尽きるってものでさ。ああ、
ใช่
嬉しいね。
มีความสุขจังเลยนะ
少しの間だが故郷で羽を伸ばしてくれ。
สนุกกับการอยู่บ้านล่ะ แค่ระหว่างเราฉันรอ
ここだけの話、
ที่จะได้เจอนายที่จุดนัดพบคืนนี้ไม่ไหวแล้วฮะ
夜はあそこでお楽しみだ。
旦那。
บอส
馬車にはガゼル王への見張りが積んである。
รถม้าที่อยู่ด้านหลังฉันบรรทุกของขวัญสำหรับราชากาเซล
胃袋にしまった方が楽だと言ったら、
การแบ่งพวกมันไว้ในท้องของฉันมันง่ายนะแต่สุนัขโต้แย้งว่า
シュナに形も大切なんですと諭された。
ความเป็นทางการนี้สำคัญในเรื่องนี้เช่นกัน
最近はベスターからいろいろ学んでおり、マナー面でも頼りになるようになった。
เธอได้เรียนรู้เรื่องมารยาทจากเวสตาเป็นอย่างมากในช่วงหลังๆนี้ดังนั้นฉันจึงสามารถพึ่งพาเธอได้ในเรื่องมารยาทด้วยเช่นกัน
ドアルゴンについてからの応対もシュナに任せきりだった。
ฉันลืมทุกอย่างไปหมดเลยฮะตอนที่เรามาถึงที่นี่โดยให้สุนัขจัดการแทน
ちなみに俺は頭が真っ白で何も覚えていない。
ไอ้นี่โยนงานให้ลูกน้องเฉย นี่ไง ห้องวังแห่งอาณาจักรนักรบดราก้อน
久しいな、
ดีใจนะที่ได้พบนายริมุรุ
リムルよ。
ガゼル王にはミリムについて根掘り葉掘り聞かれた。
ราชากาเซลรีดข้อมูลทุกหยดที่ฉันมีเกี่ยวข้องกับมิริม
あれが魔王だと言われて信じないドルフさんの気持ちはわかる。
ฉันเข้าใจดีแล้วว่าทำไมดอฟถึงไม่เชื่อว่าเธอจะเป็นจอมมารได้นะแต่ความจริงก็คือความจริง
だが事実なんだから仕方ない。
ฉันคิดว่าราชากาเซลเชื่อฉัน
荒唐無稽だからこそ真実なんだろうと
เพราะมันพลาดเกินกว่าจะเป็นเรื่องโกหกกันนะ
ガゼル王は信じてくれた。
よかろう。
โอเคฉันเชื่อนายริมูรุ
信じるぞ、リムルよ。ドルフもいいな。
ส่วนนายด้วยเหรอ ส่วนนายด้วยเหรอดอบ
はあ、しかし、
แน่นอนครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณได้รู้จักกับจอมมารโบราณขนาดนั้นน่ะ
いつの間にか最古の魔王と知り合いになるとは。リムル殿は本当に不思議なお方だ。
คุณเนี่ยเป็นผู้ลึกลับจริงๆเลยฮะคุณริมูรุ
なんでシオンが自慢げなんだ？
ทำไมชิออนถึงภูมิใจจังอะ
お待たせしました。
ขอโทษที่รอค่ะ
それは。
นั่นคืออะไรล่ะ
リンゴで作った蒸留酒なんだ。
เหล้ากันจากแอปเปิลน่ะ
果実を輸入できる目処が立ったんで、
เวลาเรากำลังทำงานเพื่อนำเข้าผลไม้เพิ่มเติมดังนั้นเราจึงสามารถผลิตได้มากขึ้นจากนี้ไปด้วยนะ
この先量産できると思う。
輸入とは、このドアルゴン以外にも貴様たちと国交を結ぼうという者が現れたのか。
ฮะ นายนำเข้า พวกนั้นมาด้วยเหรอหมายความว่านายได้พบกับคนชาติอื่นนอกจากดาโก้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหม
ブルムンド王国あたりか。
อาจากบูมุมหรือเปล่า
うん、
อ่ะ
そこもだけど、
เราทำแบบนั้นด้วยแหละแต่ผลไม้เนี่ยมาจากอาณาจักรสัตว์
この果物は中央国。
เอามาจากสัตว์นะ
ユーラザニアか。
ยูราซาเนียงั้นเหรอ
あ
อ๋อ
誇り高き獣王他国と取引を。
เจ้าแห่งสัตว์ร้ายผู้มีพยองได้ทำข้อตกลงกับชนชาติอื่นงั้นเหรอเนี่ย
貴様、魔王ミリムだけでなく
นายได้รับความโปรดปราน จากจอมมารมิลิมไม่พอแต่ยังได้รวมถึงจอมมารคาริออนด้วยเหรอ
魔王カリオンにも懐かれたのか。恐るべし
ช่างน่าเกรงขามจริงๆแฮะ
魔王たらし。
ราชาผู้ล่อลวง
いやいやいや、
ไม
たまたま魔王カリオンの部下を助けて、
่ ฉันแค่บังเอิญช่วยผู้ติดตามของราชาปีศาจคาริออนเอง
それが縁で互いに交易しようって話になったんだ。
และนั่นทำให้เขาพูดคุยเรื่องการค้าระหว่างประเทศนะ
まあ、
ถึงแม้เราจะส่งเพียงคณะผู้แทนไปในตอนนี้ก็เถอะ
まだ使節団を派遣し合う程度のお付き合いだけどね。
だとしても
ถึงกระนั้นก็ตามเหอะแต่
テンペストの重要性は一気に跳ね上がる。
ก็เป็นการเพิ่ม กำลังสำคัญให้กับเทมเพสอย่างมากนะครับ
いずれはファルムス王国に代わる貿易の中心地になるかも。
คุณอาจจะ ได้แทนที่อาณาจักรฟาร์มูลที่เป็นศูนย์กลางการค้าหลักเลยก็ได้
うん、確かにな。
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
未来の話はともかく、
ไม่ต้องพูดถึงอนาคตเลยเครื่องดื่มนี่ดีกว่ามากมากกว่าเหล้าใดๆที่ฉันนำเข้าจากฟาร์มุดอีก
今飲んでいるこれはファルムスから輸入しているどの酒よりもうまい。成果を期待しているぞ。
ฉันตั้งตารอนะที่จะสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นหุ้นส่วนของนายน่ะ
ファルムス王国か。
อาณาจักรฟาร์มุดนั่นเหรอ
確かヨウムの出身地だったか？
ไม่ใช่ที่ที่ยอน มาเหรอ
ファルムス王国ってどんな国なんだ？
อาณาจักรฟาร์มุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงเหรอ
まあ、西方諸国でも一、二を争う大国だが、
อ๋อ อันดับ 1หรือ 2ในบรรดาตะวันตกทั้งหลายอ่ะ ประเทศของเราก็พึ่งพา
我が国も食料はファルムスや帝国からの輸入に頼っておる。
จากฟาร์มุดและอาณาจักร จักรพรรดิเพื่ออาหารเหมือนอยู่เหมือนกันนะ
とはいえ、ここだけの発言だが、
ว่าแต่ว่าระหว่างที่นายกับฉัน
俺はあの国王は好かん。
ไม่ชอบกษัตริย์แบบของเขาอ่ะ ฉันไม่ชอบกษัตริย์ของพวกเขาเท่าไหร่นะ
そうなのか？
จริงดิ
あの王は欲深すぎる。
ไอ้ก็พวกนั้นน่ะโลภมากเกินไป
だから是が非でもユーラザニアとの貿易を成功させろ。
นายจึงต้องประสบความสำเร็จในการค้ากับจาซาเนียนะไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตาม
そして、
อ๋อ
兄弟子に酒を融通するのだ、弟弟子よ。
และนายก็ควรจัดหาแอลกอฮอล์ให้กับรุ่นพี่ของนายให้เพียงพอด้วยล่ะรุ่นน้องของฉัน
兄弟子は今関係ねえだろう。
อาวุโสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อนี้เลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ
アンゲルスの話をするなら今だな。
ถึงเวลาพูดเรื่องกับอันเจอร์แล้วสินะ
国交といえば、
พูดถึงการทูตแล้วฉันได้รับคำประกาศสงครามจาก
最近天幕国アンゲルスから宣戦布告に近いことを言われたんだ。
สวรรค์แห่ง เทวทูตเมื่อไม่นานมาเนี่ย
なんだと？
อะไรนะ
アンゲルスについて何か知ってることはないか？
นายรู้อะไรเกี่ยวกับอาณาจักรเทวดาบ้างมะ
そうだな。情報はかなり少ないが、
งั้นสินะ มันไม่มากนักหรอกแต่เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับแอลกอฮอล์
酒の礼だ。うちで調べた情報を教えてやろう。
เราจะบอกทุกสิ่งที่เรารู้ให้
ドアルゴンでもアンゲルスを調べてたのか？
นายก็สนใจเรื่องแองเจิลด้วยเหรอ
ベルドラが消えてからというもの、妙に動きが盛んになっていたからな。
พวกนั้นดูวุ่นวายผิดปกติตั้งแต่เวลาดาหายไปอะ
その矛先がテンペストに向くとは。
ตอนเนี้ยพวกเขาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวต่อต้านเทมเพสด้วย
アンゲルスは国家としての力はそこまで強くないが、
พวกเขาไม่ใช่ชนชาติที่แข็งแกร่งแต่เสน่ห์ของผู้นำของพวกเขาไม่ควรมองข้าม
狂信的な住民と教祖アンゲルスのカリスマは馬鹿にできない。くれぐれも気をつけろ。
ตรวจสอบให้แน่ใจนะว่านายใช้ความระมัดระวังทุกประการ
ああ。
อ่ะ
あの。
เออ
お前は
โอ้ซูมิเระไม่ใช่
スミレだったか？
ซูมิเระใช่ไหม
詳しくは言えないが、
ฉันไม่สามารถอธิบายละเอียดมากเกินไปได้นะแต่เธอมีความสัมพันธ์กับอังเจิลมากกว่าความสัมพันธ์เล็กน้อยนะ
教祖アンゲルスと少なからず関わりを持っているものだ。
突然の発言、失礼します。
ขออภัยที่ขัดจังหวะ แต่เวลาตัวจริงในโลกนี้เป็นยังไงเหรอคะ
この世界の天使とはどのような存在なんでしょうか。
そういえば根本的なことを聞いてなかったな。
เออใช่ฉันไม่ได้ถามสิ่งที่ฉันต้องการเลยแฮะ
アンゲルスを語る上で天使の存在は欠かせぬ
การมีอยู่ของเหล่าเทวดาเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อความเชื่อ
か。
ของบทบาทอังเจิลมีพิทนนะ
エンジェルは500 年に一度現れ、地上を攻めてくるのだ。
ทุกๆ 500 ปีเทวดาจะลงมาจากสวรรค์แล้วก็โจมตี
その時、世界にある発展した国家が天使の標的となり、
เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้นพวกเขาจะทำให้ชนชาติที่พัฒนาเป็น แล้วเพียงชาติเดียวเป็นเป้าหมายของพวกเขาแล้วก็ลบพวกเขาออกจากแผนที่
一掃されるという話だ。ドワルゴンが地下で発展しているのは、
เหตุผลที่ดอถูกสร้างไว้ใต้ดินก็เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามเช่นนั้นนะ
その戦争を逃れるためでもある。
ドワルゴンにそんな秘密があったとは。
แล้วก็เองก็เก็บความลับไว้เช่นกันแฮะ
テンペストが近い将来標的になる可能性は十分ある。
เป็นไปได้มากนะที่เทมเพลจะถูกทำเครื่องหมายโดยพวกเขาในอนาคตอันใกล้เนี่ยระวังไว้ด้วย
気をつけ。この情報の対価は
เราพูดถึงราคาสำหรับข้อมูลในภายหลังนะ
今後だ、弟弟子よ。
รุ่นน้องของฉันเอ๋ย
ああ。こういう無償の恩はサラリーマン時代から怖かったんだよな。
ไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกก่อนฉันก็กลัวคนอื่นทำให้ฉัน กลัวอื่นเวลาทำฉันให้ฉันเสมอเลยแฮะ
大丈夫です。あ、シオン、
ทุกอย่างจะโอเคค่ะ อ่ะชิออนเธอลืมดื่มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
いつの間に飲んで。大丈夫ですか？
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
リムル様ならきっと
ไม่ว่าจะเป็นโรนาซาเนีย
ユーラサニアもブルームーンドもアンゲルス
บูมูด หรือแองเจิลหรือที่ไหนก็ตาม
ババーッと素敵にまとめて
ริมุรุผู้ยิ่งใหญ่ จะจัดการมันเอง
おい、
เฮ้ยชิออน
私たちの食卓にも当たり前のように美味しい料理が並ぶようになりました。
โต๊ะอาหารของเราตอนนี้เต็มไปด้วยอาหารอร่อยนานาชา ติ
そこに美味しいお酒が加わるのも約束されたも同然の話なのです。
เล่าดีๆก็ไม่ต้องพูดถึงถ้ารับปากก็เหมือนได้ทำแล้ว
リムル様にお任せ
ปล่อยให้ท่านริมูรุจัดการทุกอย่างเลย
あ、
อ่ะ
倒れる。
เธอจมไปแล้ว
危ない。
ระวัง
私たちで支えます。
เราจะช่วยเธอเอง เอ๊
たくこの娘は本当にもう。
โอ้ยให้ตายเหอะฉันทำยังไงกับผู้หญิงแบบนี้ดีเนี่ย
すみません、みっともないところをお見せして。
ขอโทษด้วยนะคะที่คุณต้องเห็นภาพการแสดงภาพที่น่าเกลียดแบบนี้
悪いな、俺の秘書が。
ขอโทษทีนะเกี่ยวกับเลขาของฉันน่ะ
<laughs> この流れで酔うか。
<laughs> อย่างนี้มันหายจริงแฮะเมาหัวแล้วน้ำ
面白いやつだ。
เหมือนกันแฮะไม่เป็นไรหรอกเลยไม่รู้
やいやい、リムルよ。早く部屋に連れて行ってやれ。
เดี๋ยวเธอไปห้องเถอะ
失礼します。
ขออภัยด้วยค่ะ จีออนทำเรื่องอีกแล้วจ้า เอ้ยดาวก็ทางเดินในวังว่ะ
もう恥ずかし
โธ่ช่างน่าอับอายจริงๆพูดถูกพูดอีกก็ถูกอีก
<laughs> 本当にな。
い。リムルさん。
ทาริมูเล
けどまあ、
แต่การได้รับกำลังใจมากขนาดเนี้ยทำให้ฉันอยากให้สมกับความคาดหวังของพวกเขาเลยฮะ
ここまで信じられると答えてやりたくなるんだよな。
シオンさん、
อีออนหลับ
幸せそうに寝ています。
อย่างมีความสุขเลยนะคะ
翌日、ドワルゴンとの友好宣言の式典で
วันถัดมาได้มีประกาศมิตรภาพระหว่างชาติของฉันกับดาวก็ได้กล่าวฉันได้กล่าวสุนทรพจน์ในฐานะตัวแทนของเทมเพลส
テンペスト代表としての持論を語った。うまく言えたと思ったのだが、
ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีนะ
ガゼル王からの評価は短すぎる、
แต่ว่า ราชากาเซลบอกว่ามันสั้นเกินไปถ่อมตัวเกินไปแล้วก็พึ่งพาความเห็นของผู้ชม
へりくだりすぎる、情に訴えかけすぎる、散々だった。
มากเกินไปแฮะเขาก็เลยตำหนิฉันจริงๆถึงอย่างนั้นฉันก็ยังขอบคุณนะที่เขาไว้ใจฉันมากพอที่จะให้คำแนะนำที่ใจจริง
しかしこれは俺のための心からの忠言と感謝する。これでドアルゴンでの重要イベントは乗り切ることができた。
แล้วก็โดยเหตุผลนี้ฉันจึงผ่านงานใหญ่ของฉันในดราก้อน มาได้อย่างปลอดภัย
少しくらい羽を伸ばしてもバチは当たらないだろう。
จะได้ไม่เจ็บปวด กับการกางปีกออกเล็กน้อยใช่ไหมล่ะ เอ้ยร้านผีเสื้อกลางคืนร้านในตำนาน
いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับ
待ってたわよ、スライムさん。
เรารอคุณอยู่เลยคุณสลาม
来ました、
ฉันมาถึงแล้วนี่มันสวรรค์ชัด
エロフじゃなくてエルフのお姉ちゃんたち、元気だった？
ๆสวัสดี สาวทั้งสาวงามทั้งหลายผมไปถึงเหล่าเอลทั้งหลายท่านสบายดีใช่หรือไม่
もちろんよ。
แน่นอน
ずいぶんご無沙汰だったじゃない。
นานแล้วฮะเราคิดว่าคุณลืมเราไปแล้วซะอีก
私たちのこと忘れちゃったのかと思った。
まさか。
ไม่มีวันหรอก
いらっしゃい、坊やたち。
ยินดีต้อนรับหนุ่มๆ
スライムさんのお友達ね。
พวกคุณคงเป็นเพื่อนของคุณสลามสินะ
大歓迎よ。
เพราะเรายินดีต้อนรับเลย
お世話になるっす。
ยินดีเยอะเลยจ้ะครับ
みんな楽しんでくれそうだな。
คือเหมือนพวกนั้นจะมีช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันแฮะ
ママさん、ちょっといいかな。
เอ๊คุณนายมีเวลาสักครู่ไหมครับ
何、スライムさん。
มีอะไรให้ช่วยนั่นเหรอคุณสลาม
ここにアンゲルスの商人が来たことはある？
เคยมีพอจากแองเจิลมาที่นี่ไหมอ่ะ
アンゲルス？
แองเจิลเหรอ อ๋อใช่
そうね。少し前はよく来てたわ。
มีคนหนึ่งที่มักจะมาที่นี่บ่อยๆเมื่อนานมาแล้วน่ะ
どんなことを話してた？
เขาพูดเรื่องอะไรบ้างไหมอ่ะ
ジュラの森や暴風竜ベルドラのことを聞いてきて。
เขาถามถึงป่าจูล่าแล้วก็มังกรแห่งมังกรเวโรล่าแต่ฉันไม่ได้เห็นเขาในช่วงหลังๆนี้เลย
でも最近は全く見かけないけど。
そうか。
อย่างนั้นเหรอ
スライムさんにとって
เขาเป็นปัญหาสำหรับคุณเหรอคุณสลาม
危険な人たち？
多分ね。
อาจจะนะ
最近は見かけないってことは、
ถ้าเธอไม่ได้เห็นเขามาพักหลังนั่นหมายความว่าเขาเล่าข้อมูลเสร็จแล้วสินะ
情報収集は終わってるってことか。
スライムさん、
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณสลาม
大丈夫？
ああ、大丈夫。
อ๋อ ฉันโอเค
そう。
อ๋อฉันออกแล้ว
昼間、
ได้เห็น
カチカチになっていたスライムさんの演説見たわよ。
คุณพูดติดขัดเมื่อบ่ายนี้ด้วยนะ
え、見てたの？
เอ๊ะอะไรนะนี่เธอก็ดูกันเหรอ
しっかりとね。
ใกล้ๆเลยล่ะ
あれはまあね、演技だよ演技。
เอ๊ะนั่นมันแค่ เธอรู้ใช่ไหมเป็นการแสดงน่ะนั่นคือการแสดงฉันดูไม่มีประสบการณ์จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ウブっぽく見えただろ？
<laughs> そういうことにしておきましょう。
นะฮะ งั้นเราจบกันแค่นี้ก็แล้วกัน
でもね、私は好感を持ったわよ。
มันทำให้ฉันประหลาดใจ มันทำให้คุณประหลาดใจดีใช่ไหม
え？
เอ๊ะ
誠実そうって思えたから。
คุณดูใจจริงมากนะ
やはり人を引きつけるのは
ฉันคิดว่าความใจจริงของ
誠実さだと思うのよね、
คุณเนี่ยดึงดูดผู้คนมาหาพวกเขานะในแง่นั้นด้วยจะให้คะแนนคุณเต็มเลยนะ
私は。その点、スライムさんなら満点だった。
ありがとさん。
ขอบคุณนะครับ
こうして夜は楽しく更けていったのだった。
และทุกคนก็สนุกสนานกับค่ำคืนนั้น แต่ว่านะ
夜の蝶の帰り、
ระหว่างทางกลับ
俺たちは
จากผีเสื้อราตรีเราโชคร้ายฮะที่ถูกซูนาพบเขา
シュナに見つかった。言い訳は逆効果だと思い、
ฉันรู้ว่าการห้าข้อตัวมันจะส่งผลเสียดังนั้นด้วยคำพูดไม่กี่คำ
言葉短に腰を低くスライムの可愛さで情に訴えかけて謝っ
การคำนับอย่างนอบน้อมและการอ้อนวอนให้เธอเห็นใจผ่านความน่ารักที่แสนเจ้าเล่ห์ของฉัน ฉันจึงขอโทษเธอ
だが、努力虚しく、
แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยฮะฉันต้องกินอาหารเช้าของชีออนเป็นเวลา1
一週間シオンの朝ごはんの刑となった。
สัปดาห์เพื่อเป็นการไถ่บาป
ガゼル王のアドバイス、
คำแนะนำของราชากาเซลถูกต้องที่สุดแฮะ
短すぎる、へりくだりすぎる、
คำขอโทษ
情に訴えかけすぎる、
ของฉันคำ
は
ขอโทษของฉันมันสั้นเกินไปถ่อมตัวเกินไปและก็พึ่งความเขิมใจมากเกินไป
正しかった。こうして俺たちは、
เราได้ทำทุกอย่างที่วางแผนไว้แล้วในเมืองดาวก้อนแล้วก็ได้ออกเดินทางกลับบ้าน
ドワルゴンでの予定をすべて終えて、帰国の途に着いたのだ。
เย่กลับมาที่เมืองแล้วจ้า
ドワルゴンへの訪問も無事終わりましたな。
อ๋อคุณกลับมาจากดาวโก้อย่างปลอดภัยแล้วสินะครับผมได้ยินมาว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก
大盛況だったと聞いておりますぞ。ユーラザニアとの交易もうまくいっておりますし、
ตอนนี้การค้าของเรากับเยอร์ซาเนียกำลังเฟื่องฟูเทมเพสได้เติบโตขึ้นอย่างมากเลยล่ะครับ
テンペストも大きくなってきましたな。
みんなが頑張ってくれるおかげだよ。
นะฉันก็ขอบคุณพวกนายทุกคนนะสำหรับความพยายามอย่างหนัก
ありがたきお言葉。
ขอบคุณสำหรับคำพูดดีๆครับ ฮะ นอกสนามฝึก อะไรอ่ะ
リムル様、
อ๋อท่านกลับมาจากดาวก้อน
ドワルゴンからお戻りですかな。
แล้วสินะท่านริมูรุยินดีต้อนรับกลับ
お帰りなさいませ。
ガゼル王が白老によろしくって言っていたよ。
ราชากาเร็วส่งคำทักทายมาถึงท่านด้วยนะมาถึงนายด้วยนะ
それは
อ๋อขอบคุณมากนะที่บอกให้ผมรู้
ありがとうございます。弟子同士の交流は思いのほか喜ばしいものですな。
ข้ามีความสุขอย่างไม่คาดคิดเลยที่รู้ว่าเพื่อน ร่วมสำนักของข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ
白老のおかげで弟弟子って可愛がってもらえてありがたいよ。
เพราะ นายนะเขาถึงประเดดีกับฉันน่ะ อีก ไปเดินกับฉันเหมือนรุ่นน้องที่มีค่าของเขาแล้วคอยช่วยเหลือฉัน
ところでリムル様、
อย่างไรก็ตามท่านริโมรุ
習得していたスキルがあるのですが、
ดูเหมือนข้าจะสามารถใช้ทักษะที่ข้าได้เรียนรู้จากประสบการณ์การต่อสู้จริงได้ในที่สุดแล้วฮะ
やっと実戦で使えそうになってきましてな。お時間がございましたら
คุณจะสู้กับข้าได้หรือไม่
一緒に特訓にでも行きませんか。
ถ้าท่านมีเวลาว่างพอนะ
行こう、白老。
อ่ะงั้นดูเลยฮันโคโร ไปแล้ว
告。
แจ้งเตือนมีการเปลี่ยนแปลงปาร์ตี้ โอ้
告。
อะไรวะ Heavy Grace สามารถใช้งานได้แล้วท่าเป็นไงอ่ะไม่รู้อ่ะ อ่ะลองดูสิ เล่นจริงเลย
告。標的を発見しました。警告。高密度のエネルギーを持った個体を確認しました。
アイシクルスピア。
มาดิมูโรไอ้เหี้ยหลบไปทัน หลบนี่เนี่ยเอ้ย
オートバトルモードへ移行します。
เอ้ยหลบ นี่หลบ หลบ
オートバトルモードを終了します。
หลบ หลบ นี่เฮลเวเกโซ อุ้ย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  เชี่ยทาโหดอยู่นะเนี่ย ศพ นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้เฮือ นี่
クレアサークル。
โอ้ยเฮือ หลบ นี่เนี่ยหลบ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่เฮเวเกโตเออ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  นี่แน่ ต่อให้เป็นริมุรุ ก็โหดเหมือนกันนะครับ อ้าวไม่โดน
油断
แอน
だけちゃん出番だ。
หลบ
オートバトルモードへ移行します。
หลบ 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 นี่หลบ
オートバトルモードを終了します。
นี่ หลบได้หมดเว้ย เรียบร้อย
告。
อะไรอ่ะ อาคารที่ใช้งานอ๋อไม่
リムル様、お付き合いありがとうございます。
ขอบคุณนะท่านริมูรุที่สู้กับข้า
こちらこそありがとう。
ฉันเองก็ขอบคุณนายนะ
修行に終わりなし
เราอยู่ในช่วงเวลาฝึกต่อใช่ไหมล่ะ
だな。俺も負けてられないな。
นายก็มีวันเอาชนะ ฉันได้ จริงดิ
リムル様、
ท่านริมูรุ
ドワルゴンから戻られたばかりですのに、
ท่านเพิ่งกลับมาจากการเยี่ยม
もう訓練なさっているのですか？
เยียนที่เมืองดาวก้อนแต่ท่านกลับมาฝึกฝนอีกแล้วงั้นเหรอ
ああ、シュナも訓練か？
ก็ใช่นะชุน่าจะเข้าร่วมด้วยแม่
はい。白老に感化されたわけではないですが、
ไม่ใช่ว่าฉันได้รับแรงบันดาลใจจากฮาคุโร่หรืออะไรก็ตาม แต่ฉันก็ฝึกเทคนิคใหม่ๆด้วยเช่นกัน
私も新しい技の練習をしておりました。リムル様、
ตอนเนี้ย
せっかくこちらにおられるので、
ข้า มาถึงแล้ว ท่านริมูจะว่าอะไรไหมหากข้าแสดงให้ท่านดู
見ていただけますでしょうか。
おお、シュナも新技を
โอ้ เธอกำลังฝึกเทคนิคใหม่งั้นเหรอ
ぜひ見せてくれ。
ฉันอยากเห็นจัง
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ
では。
งั้นถ้างั้นก็ อะไรอะ
いつの間にこんな技を。
เอ้ยเมื่อไหร่กันเนี่ยที่เธอพัฒนาเทคนิคแบบนี้ขึ้นมา
シュナすごいよ。
เธอได้เก่งจริงเลยนะซูนะ
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ
この技の習熟のために
คุณจะช่วยฝึกกับฉันได้ไหมคะเพื่อที่ฉันจะได้เชี่ยวชาญเทคนิคนี้
修行にご一緒させていただいてよろしいでしょうか。
もちろんだ。
แน่นอน ฉันไม่รังเกียจเลยฉันจะทำให้แน่ใจว่าเธอผ่านการทดสอบด้วย
本当に俺も負けてられないな。
โอ้ my god ฝึกกี่คนวะเนี่ย
告。
โอ้ ไหนท่าใหม่ซูนะ
告。
ป้องกันเหรอ อะไรอ่ะ น่าจะเป็นท่าป้องกันเหรอมั้ง ไปลอง ไหน มาแล้ว
告。接敵を確認しました。
ไหน นี่แน่ นี่แน่
プロテクション。
protection โต อ๋อ บัฟป้องกัน
甘く見ないでください。
เปลวเพลิงโต หลบ
当たりません。
นี่แน่ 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 นี่แน่
行きます。オーガフレーム。
โอเกอร์เฟมโต นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอสสื่อเป็นไงล่ะ
これ以上ない結果ですね。
เรียบร้อย ดูนะมีบัฟป้องกันแล้วก็โอเคอยู่นะ
告。接敵を確認しました。
オーガフレーム。
โอเกอร์เฟมโต
この程度ですか？
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่นี่
続けていきます。
นี่นี่นี่ นี่แน่ ต้องเป็นอันนี้คือนาเป็นตีธาตุ
理想にまた一歩近づきました。
โอ้ยสะดุด ไปสุนะ
強敵を発見しました。
เอ้ยสุนะไม่มีธาตุน้ำอ่ะ
行きます。
ใช่สุนะไม่มีธาตุน้ำ นี่แน่
甘く見ないでください。
นี่แน่เปลวเพลิงตามบนตกอะไรสักอย่าง เอ้ยหลบอุ้ยเกือบโดน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
甘く見ないでください。
นี่แน่ปิ้ว อ้าว
理想にまた一歩近づきました。
เรียบร้อยจบ สุนานี่น่าจะเป็นแบบเน้นป้องกันเพราะวางกับดัก
告。
เรียบร้อย quest เคลียร์
修行にお付き合いいただき
ขอบคุณนะที่มาฝึกกับข้า
ありがとうございました。
シュナとの修行楽しかったよ。
สนุกมากเลยล่ะสุนะ
仲間が強くなるのは嬉しいし、
ฉันชอบเห็นเพื่อนๆของฉันแข็งแกร่งขึ้นนะ
新しい技には興味があるし、
และฉันก็สนใจนะที่จะเห็นเทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ
いいことずくめだ。
ฉันจะได้มีตัวเลือกมากมาย
ありがとうございます。
ขอบพระคุณมากค่ะ
ところで、
บังเอิญว่าการสำรวจถ้ำทางเหนือ
ドアルゴン訪問時に見つけた
ที่คุณพบระหว่างการเยี่ยมชมดาวก็เป็นยังไงบ้างคะ
北の洞窟の探索はどうされますか？
อ๋อใช่แล้วฉันลืมไปเลยแฮะ
おっと、そうだった。すっかり忘れてた。
เราควรไปสำรวจถ้ำทางเหนือด้วยสิ
見に行ってみるか。
いってらっしゃいませ、
ขอให้เป็นที่เป็นที่ดีสำหรับท่านที่ไม่รู้
リムル様。
เจียเปิดแผนที่ใหม่เหรอ แผนที่มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย นี่ไง
告。
ถ้ำทางเหนือ
新たな
この機会に気になるところも調査しておこう。
เรียบร้อยเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น อะไรอ่ะ
告。
少し危なっかしいところもあるが、
อ๋อนี่ชิออนความผูกพันของชิออนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
シオンの強さと明るさにはいつも助かってるよ。
ต้องมีท่าใหม่ให้แล้วใช่ไหมอ่ะอ่านไม่ทันไม่เป็นไร
ありがとうな。
告。
นี่ไงปลดล็อกกระสุนสูงกระสุนเวทมนต์สูงสุดหลังจากความต้องการชิออนเอ้ยท่าดี นี่เอามาท่าแม่งดีชอบ
リムル様。
โอเคก็ไปสำรวจถ้ำทางเหนือแล้วค่อยจบ part กันดีกว่า
能力の上昇率を開示します。
ไหนดูหน่อยซิถ้ำทางเหนือนี่ไงถ้ำทางเหนือ
告。新しいエリアが開放されました。
พื้นที่ใหม่ถูกพบ เอ้ยไม่เป็นไร ลืมไปว่าชิออนมันเต็มแล้ว
探索開始だ。
เราค่อยเปลี่ยนชิออน ไหนขอลอง
告。
เวทใหม่หน่อย
強敵を発見しました。
เจ้าพวกลูกกระจอก ถอยไป อย่า แล้วก็ต่ออีกรอบนึง ท่าแม่งแรงจริง อี โอ๊ยเฮ้ย โอ๊ยถึกไปไหนเนี่ย
アイシクルスピア。
นี่เนี่ยไอสเปียโต นี่นี่นี่เรียบร้อย นี่อีเก็บเกต
この調子でガンガン行くぞ。
Easy
ん？
โอ้ยกล่อง
なんだこれ。
ชึบ ฮะ
資源の足しにするか。
บอกแล้วว่า easy ไหนดูหน่อยซิ
告、接敵を確認しました。
โอ้ยไม่มีท่านี่แต่มีไอ้นี่ไอพิโต
行きますよ。
ไปเลยกองทัพพึ่งพิฆาตมาร
アイシクルスピア。
นี่แล้วก็ไอสเปีย ไปแลงก้า เก็บเกรด อย่างน้อยก็เก็บเกรดหน่อย
この調子でガンガン行くぞ。
ถ้ามันแรงจริง ตีสองทีไปแล้วน่าจะ เอ้ยอันนี้พังไปต่ออันนี้มีมอน
告、接敵を確認しました。
โอ้ย easy นี่แหละ นี่แล้วก็โอ้โหชีออนต่อ หลบ นี่กระสุนเวทมนต์ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่นี่ นี่เอ้ยไม่นะ ไม่ทัน โอ้
ふむふむ、
จะทำไหมนั่นสักหน่อย
結構調子いいな。
S มากกว่า S ละ อันนี้เต็ม ไหนมาฝั่งนี้หน่อยสิอุ้ยมีกล่อง
なんだこれ。
เปิดสิรออะไรล่ะ
資源の足しにする。
ตีปังย่าได้แล้วไปแล้วก็ขึ้นข้างบน เลยโลด โอ้ยหน้าหลังเยอะหรอ ทางไปทางนู้นน่าจะเจอนั่น
告、接敵を確認しました。
หลบ อาบิโตะ
集いなさい。
ขอพลังแห่งแสงหน่อย
行きますよ、ファンタズムアーミー。
ไปเลย เฮ้ย อะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้ ลองสงสัยเมื่อกี้รัวปุ่มไปหน่อย เรียบร้อย easy
この調子でガンガン行くぞ。
easy จริงๆเมื่อกี้น่าจะเกิดเหตุขัดข้องนิดนึงนะครับ โปรแกรมเด้ง
資源の足しにするか。
โอเค ไปสู้กับบอสดีกว่า ดูจากลักษณะแล้วจะเป็นบอสธาตุไฟปะ แต่ว่ามันมีจระเข้ไฟด่านที่แล้วไปแล้วนะ อันนี้จะเป็นบอสธาตุอะไรวะเนี่ย แสงเหรอ ไม่น่าใช่
告
ไหนดูหน่อย
標的を発見しました。
ธาตุมืดนี้จบเลยนะเนี่ย ธาตุไฟจริงด้วย หลบ นี่ Ice Sphere โต หลบ นี่
アイシクルス
Ice Sphere เคียงข้าวก่อน โอ้เหือ นี่เนี่ยบางอาจมาตีฉัน นี่ โอ้ยไอเชี่ยมันทิ้ง โอ้โห มันทิ้งระเบิดด้วยเว้ย
アイシクルス
นี่เนี่ย Ice Sphere ไปเลยพายุ อ้าว ไม่โดนหมดเลย หลบ เอิน หลบ นี่แน่ แล้วก็ Ice Sphere ต้องหลบไหมน่ะ หลบก่อนดีกว่า ไอชี้นี่ไงกูว่าแล้วโดนจริงด้วย แม่งเอ้ย แงนแงนแงนหลบ
アイシ
Ice Sphere หลบก่อน ใกล้แล้ว นี่ไงกูว่าแล้ว โอ้ย มันถึกไปไหนวะเนี่ย ฮะ โอ้ย กูจะตายแล้ว
アイシクルスピア。
Ice Sphere ออกน้ำแข็ง มึงตายสักที โอ้ย โอ้ย โอ้โห
ふむふむ、
แม่งกว่าจะตาย
結構調子いいな。
ไปสำรวจทางเหนือเรียบร้อย กลับเมืองมาแล้วจ้า
目標を達成しました。
ไหน เอามีในเรื่องเหรอ
よーし、目標達成。
โอเคเรียบร้อย
告、新たな目標が発
โอ้พูดคุยกับริกุโอเค
気合い入れていくか。
ไหนไปดูหน่อยเซหาที่ตัดจบภาพสวยๆ มาจบที่ร้านนี้กันดีกว่า ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วย เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
平和が一番。